ผู้หญิงมาท่านได้
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดีเลิศประเสริฐศรีนะครับตอนเราอยู่ตอนนี้เราอยู่ที่งาน
ไปถามมาแม่จะได้สบู่สมุนไพรไปใส่แล้วสบู่หมดแล้วกูว่าหมดกูพัน
ที่หน้า สนามกีฬาวิทยาลัยเทคนิคกันทรารมนะครับ
เหมือนคือเงี้ยน
จังหวัดศรีสะเกษนะครับนี่
บัดนี้เหมือนคือเงี้ยนเหมือนก้อนไหนบัดนี้
เอฟ ซี แฟนคลับนะก็มายืนรอหน้า
ก้อนแจกเลย ก็ยังเขาเสียงเราหนวด
ทางเข้า
ยาสมุนไพร
นะครับ เพื่อจะเข้าไปชมสาวน้อยเพชรบ้านแพง
เป็นยังไง
ตอนนี้ก็มายืนกันยาวมากนะฮะแถวยาวมากเลย นี่นะครับทุกคนนี่แถวยาวไม่ยาวดูเอา
อ่ะมื้อนี้เป็นงานอาสาพัฒนาชุมชนนะครับ ซึ่งจิตอาสาที่เป็นพัฒนาชุมชนในโรงเรียนหลวงนะพี่น้องเด้อ
เอฟ ซีแฟนคลับมารอกันเยอะมากเลยนะครับ
เอาเรื่องนี้ ล้วนๆแม่น เรา เป็นของหมู่บ้านหลังจากนั้นก็จะส่งเป็นตัวแทนตำบลเอ่อตำบลก็จะส่งไปใต้นี่เป็นตัวแทนตำบลแพร่
แถวยาวเหยียดเลยนะฮะทุกคนครับนี่
อำเภอก็จะเป็นตัวแทนของแต่ละอำเภอไปเป็นตัวแทนของจังหวัดนะครับ จังหวัด คือว่าเป็นตัวแทนของตำบล เนี่ยตำบลไหน
เพราะฉะนั้นมันมาพอหยุดเขาต้อง
อืม
เฮ็ดแบบนี้บ่ลูกตามไปอีกท้ายลูก เพราะฉะนั้นเราต้องให้ความร่วมมือ
อ๋อนอน รีสอร์ทตรงนี้นะครับ
การสนับสนุน
<laughs> ใกล้ๆ
กลุ่มงานเหล่านี้ประโยชน์แก่
เป็นงานจิตอาสาครับตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงจะได้เองก็ต้องไป นะครับเป็นอย่างดี เป็นบอกไงว่าเป็นแขนเป็นขาเป็นขาครับพัฒนาชุมชนหลายคนหลายคนว่าง่ายงานพัฒนาชุมชนงานอาสาคืออย่างเป็นตัวแทนนะครับถ้าพี่น้องเห็นกลุ่มอาชีพมาละ
นี่ฮะเรามาดูท้ายแถวกันนะครับนี่
เออ เอ้ามีกลุ่มดอกมีกลุ่มดอกไม้ชุมชน
แม่
กลุ่มตำแต่กลุ่มท่อเฟืองกลุ่ม
ผ้าไหม
ผ้าไหมกลุ่ม
บ้านบ้านบ้านลูกนี่ก็มีคือกัน
นี่บ่
เออ
ไปซื้อตั๋ว อยู่ ดอกไม้ยัง
ดอกไม้
แล้ว อันนี้ก็เป็นการส่งเสริมเนี่ยการส่งเสริมกลุ่มอาชีพที่ไม่ได้ ได้แม่จ้า พี่น้องก็ท่านเดินทาง อุ้งอิงออกแล้ว
แถวยาวมากเลยนะครับทุกคนวันนี้
พี่น้องก็ซื้อบัตรเข้ามาซื้อสบู่พร้อมนี้ ราคาร้อย ยี่สิบบาท ซื้อสบู่สมุนไพรก้อนแปดสิบบาทสองร้อย ไปกันตับมาคนละทาง ซื้อสองร้อยเท่ากับเท่ากับเพิ่มเงินซื้อสบู่แค่แปดสิบบาท
ละร้อย สรุปแล้วคือ ร้อยยี่สิบเพิ่มเงินแปดสิบบาทสองร้อยบาท
สบู่สมุนไพรหกก้อนนี้ หกก้อนนี้ต ปกติแล้วอยู่ที่สองร้อยสี่สิบ
ก็พูดคอยเนี่ยหกก้อนก็ได้เป็นปีเลย
ที่แม่เราใส่แต่จะส่งคุณมาใส่ตรงแต่ บุญกฐินมันบอกก่อนเดียวนี่ไป แจกก็บุญกฐินก่อนขนาดนั้นเขาได้ใส่เลย นี่อีแม่เราซื้อแล้วเห็นไหมนี่หกก้อน สีส้มมันเป็นอย่างแม่เอา ทำจาก ส้มมะละกอ ส้มสับ ส้มมะละกอหอมนะแม่หอมแล้วก็สีขาวสีขาวเป็นอะไรหมอนอิงสีขาวนี่เป็นทำจาก จมูกจมูก เก้า
เก้า
นี่ทีมงานอาสาพัฒนาชุมชนพี่น้องบอกว่าท่านแล้วนะครับก็จะเป็นตัวแทนเป็นมือเป็นแขนเป็นขาเอาปัญหาของชุมชนไปให้ พี่น้องมาแล้วคุณอินออกแล้ว จับพิษประทัดมา งูกำลังออกโอเคพอพอแล้วไปอยู่กันเป็นกัน ป้ารอดนะป้ารอดเอา พอรอด ว่างลูก ว่างว่างว่าง นี่หลวงตาวางสาย หนูว่างหลวงตาหลวง หลวงว่างหลวงตาหลวง หลวงปู่หลวง พระอาจารย์สูงสาธุ เปลี่ยน หลวงที่สองโต๊ะสั่ง
บ่หยัง
ว่าเป็นอย่างบุญบารมีหมู่ว่านพระร่วงพี่น้องพระร่วงเพราะพระรอดพร้อม
อร่อย
สร้างตัวนั้นประมาณสามเมตรความสูง
พอพอ
ตีเลขตีเลขให้พอนะ สร้างตัวนั้นสูงประมาณ สร้างเดี๋ยวได้เท่า ฟังเด้อ สร้างตัวนั้นสูงประมาณสามเมตร มีสร้างเท่าไหร่ตัวสี่ตัว
สี่ เอาสี่ตัว
เออ บอกพอว่าได้ว่าความหมายความหมายบอกสู่ฟัง ไม่อย่างนี้ พอบอกทั้งลูกคนเอาเงินมา
ต้องบอกสิเรื่องการพนันนิดหน่อยว่าท่านบอกว่าสิ พอ
เออ
เอามาต้องไปสอน
วันนี้บัตรราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นเองนะครับทุกคนนะ
ว่าบ่ได้สอน
แหม่
นี่ข้างหน้าก็กำลังทยอยเข้ามาเยอะเลย
มีสร้าง แต่มันมีสร้างน้อยตัวหนึ่งไหนมันมีสร้างน้อยตัวหนึ่งสร้างตัวนั้นสิใหญ่กว่างูสร้างน้อยตัวนั้นมันตีเป็นยังไง
สร้างน้อยตัวเดียว
ตัวเดียว อันนี้น้อยก็งู แต่ว่าสร้างตัวนี้มันสิใหญ่กว่างู ใหญ่กว่างูนี่หลวงพ่อเป็นของ หลวงพ่อเป็นของหลวงปู่รูดท่านจะไปเรียนผมอยากจะ ก็อยู่แบบ ถ้าหมุนดีๆเรื่องหลวงพ่อเอาศอกลงวัด ศอก ผู้ใดกระซาวะ หมู่บ้านนี้ตอนนี้พระบารมี ต้องวันรอด พระร่วงแล้วก็พระรอด
พระร่วงแล้วพระร่วงแล้วรอดที่พออยู่เรื่องของพระรอดด้วย เพิ่นเคยเล่นมือเก่าคนคนเคยเล่นผู้สาวเดียวกันนะจีบแม่ เออ
เออ ไปไป ไป ยิงเลย ทางรอดเลย ล่วงมันจะบาดแล้ว เออ เออสรุปแล้วอุ้งอิงตีเป็นอย่างน้อยเป็นอย่างน้อย
เป็นบาปเข้าเข้าเขาแล้ว
เป่ากับมาพี่น้องเป่ากับมา
กลุ่มปิดวันไหนครับ
ที่ใช้หลักการที่ดีนะมา มามา
โชว์ใหม่ ปรับใหม่ พร้อมเปิดตัวสาวน้อยลำเพลินโชว์
เอาถึงใจผันพ่อวัน จังหวะ เมื่อนี้ไปทางมามามาพี่น้องทางอำเภอกันพี่น้องเข้ามาแล้วไปยิงไทยลูกลูกมาเวลา
พี่น้อง พี่น้องเลย
เขามาถ่ายรูปเลยมา
มามีเวลาท่านนี่ได้พี่น้องนะครับผู้ใดอยากถ่ายรูปผู้ใดอยากให้ลูกหลานคอย
มีเวลาทำกับ อ่า
เส้นซื้อให้มาที่นี่อุ้งอิงอุ้งอิงมีคนเส้นใส่หน้าผากแล้วพ่อ
แม่แม่ก็มารอแล้ว นี่
เส้นแล้วก็แล้วเออเส้นแล้วก็แล้ว
แม่เตรียมพวงมาลัยมาให้ใครวันนี้
ดีนะโทษทีเด้อเส้นแล้ว
เตรียมพวงมาลัยให้ใครครับ เตรียมพวงมาลัยมาให้ใคร อ๋อให้หมอลำให้ใครเหรอ
ว่าไป
อ๋อ
เอามันจะขัง ตี
เออคนไหนหล่อที่สุด
เขาไปถึงอะไรไป
อันนี้ทำมาเองเลยใช่ไหมเนี่ย
เออ
ตั้งใจมาให้เลย
ลูกหลานเข้าตาสีสะเกดผู้ละคนถามมาน้องอยู่บ้านไหน
เออ
ตลาดบางเรื่อง
<laughs>
เออ
คนศรีสะเกษจะมาบูจังหวัดนี้เพิ่ม
เออ
เออลูกหลานที่เป็นชื่อเขาในหลัง
มันอยู่อำเภอหนองหานเด้อ
ครับครับครับ
เอาที่หนองหาน
หนองหานตำบลหนองหานอำเภอเมืองศรีสะเกษ นี่อยู่นี่แหละเนาะ
อ่ะครับเดี๋ยวคลิปนี้ไว้แค่นี้ครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
อยู่วางสี่แยกบ้านดุง